รีวิวออกรถที่ EV Shop
เป็นไงบ้างกับการใช้งานรถไฟฟ้าคันนี้
คุ้มมากตั้งแต่ออกไป
เออ
ใช้งานไปหนึ่งปีแปดเดือน
ตอนนี้วิ่งได้กี่กิโลละ
เจ็ดหมื่น
<laughs> เจ็ดหมื่น
ได้ข่าวว่าไปขี่รถลุยน้ำมาตอนน้ำท่วม
ใช่
เยอะไหมคะ
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ขนาดไหนคะ
ประมาณนี้
โอ้ย
ขี่จนลูกบอกพ่อตีนเปียกแล้ว
ชอบเหรอ
มีแผนมีแผนจะออกอีกคันไหมตอนนี้
มีวี่แววครับเพราะว่าเริ่มจะนั่งกันไม่พอ
ลูกโตขึ้น
ใช่ลูกเริ่มจะโต
มีลูกสอง เมียสอง
เฮ้ยเมียหนึ่ง
<laughs>
เขาบอกว่ารถไฟฟ้านี่อ่าล้างไม่ได้ ส่วนคันนี้ได้ข่าวว่าไปทำอะไรมานะ
ล้างอัดฉีดประจำครับ
อัดฉีดเข้าไปเลยนะคะ
เขาบอกห้ามฉีดขึ้นข้างบนผมเอาหัวฉีดลงข้างล่างขึ้นข้างบน
ออกมาขี่ได้ปกติ
ไม่อะ ใช่เพราะถ้าไม่ฉีดดินจะออกไม่หมด
ปัญหาที่เจอคืออะไรคะวันนั้น คันเร่งค้างหรือเป็นอะไรนะ ที่อะไรค้างแล้วมาที่ร้าน
แต่แต่
อ่าแต่ค้างนะคะคันนี้เอาทุกขึ้นรถกระบะมาพอถึงหน้าร้านโดนลมหายเลย
ใช่ หายปกติ
โอเค
ทุกกลับไปใหม่
โอเค ไหนบอกข้อดีให้ฟังหน่อยบอกข้อดีของรถไฟฟ้าให้ฟังหน่อยค่ะ
ประหยัด
อ่า
อืม
หลักๆเลยคือประหยัด
ไม่เคยเข้าปั๊มเลยตอนนี้
ใช่
ราคาน้ำมันไม่สนใจละ
อืม
ซัดไปกี่หมื่นโลนะ
เจ็ดหมื่น
เกือบแสนนะ
โอเค โอเคค่ะ
เรา
ขอบคุณมากค่ะ
เราดูบางคนหน้าเขานะ เราดูบางคน
ไปไปถ่ายรอบรถถ่ายรอบรถหน่อย
อันนี้บางคนหน้าดีไซน์ดีไซน์เอง เนื่องจากทำไมนะ ลูกลูกเหยียบ
อืม ใช่
เออ
ปีนปีน
แล้วก็ เปลี่ยนอะไรมาบ้างนะ เอ้ย เขาเปลี่ยนแบตมาแล้วคันนี้ เขาถึงวิ่งได้ไกลขนาดนี้
แบตก็ได้วิ่งได้
ห้าหมื่น
ใช่เป็นแบตตะกั่ว
โอ้โห
ออกรถที่ EV Shop มีบัตรประชาชนแค่ใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลย พร้อมจดทะเบียนและมีพรบคุ้มครอง แถมมีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน ไม่ว่าจะซ่อมอัปเกรดแบตเตอรี่ความเร็วหรือ test dyno ครบจบที่นี่ที่เดียวที่ร้าน EV Shop จันทบุรี